ตอนที่3เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ภายในถ้ำมืดสนิท มีเพียงแสงไฟฉายจากมือถือของกันกับนิชา ที่ส่องกระทบเงาหวั่นไหวบนผนังหิน บ่วงประหลาดนั้นยังนอนนิ่งอยู่ในหีบ แต่คล้ายว่าสายตาเล็กๆยังคงจับจ้องทั้งคู่ไม่กระพริบ กัน เรากลับเถอะนะ เราต้องหาทางออกอย่าไปสนใจมันเลย นิชาพูดเสียงสั่น มือเธอกำแขนเสื้อเขาแน่น กันมองบ่วงครู่นั้นก่อนถอนหายใจ ก็ได้ แต่ขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะ เพื่อกลับไปเล่าใครเขาจะหาว่าเรามนู เขายกมือถือขึ้นถ่ายภาพหีบไม้ที่เปิดอยู่ แต่ทันใดนั้น หน้าจอกลับสั่น ภาพที่ปรากฏไม่ใช่แค่หีบกับบ่วงที่อยู่ในห่วง หากแต่มีเงาดำคล้ายร่างคนยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา เฮ้ย กันหันขวับไปมอง แต่รอบตัวกลับว่างเปล่า มีเพียงเสียงหยดน้ำดังติ๋งติ๋ง นิชาเริ่มหายใจแรง อย่าบอกนะ ว่าเรากำลังโดนอะไรเล่นงานอยู่ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังจะเดินกลับไปหาทางอื่น บ่วงนาคบาศในหีบก็ขยับเบาๆเหมือนงูเลื้อย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเพียงกันที่ได้ยิน เจ้าต้องการออกไปใช่หรือไม่ ข้าเปิดทางให้ได้ กันหยุดเดินทันที ดวงตาเบิกโพลง นิชา เธอได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม เสียงอะไร เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะ เขาไม่ตอบ เพียงหันกลับไปมองหีบ เส้นบ่วงคลายออกช้าๆ พันเลื้อยไปตามหินผนังถ้ำ จนหินก้อนหนึ่งร่วงหล่น เผยให้เห็นโพรงทางแคบเล็กๆ มันทำให้เกิดทางออก กันพึมพำกับตัวเอง นิชาหน้าซีด เธอจับมือเขาแน่น กัน ฟังนะ ของแบบนี้มันอันตรายเกินไป ต่อให้มันช่วยเราได้ แต่ทุกครั้งที่ใช้ เราอาจต้องเสียอะไรบางอย่างก็ได้นะ แต่กันกลับรู้สึกแปลก หัวใจเต้นแรงราวกับถูกพลังบางอย่างดึงดูด เขารู้สึกว่าเสียงกระซิบกำลังโน้มน้าวให้เขา เชื่อฟังและยอมเป็นเจ้าของบ่วงนี้ ในเงามืด เส้นบ่วงนาคบาศค่อยๆคลายออกอีกนิด เลื้อยเข้ามาใกล้ทีละเล็กทีละน้อย เหมือนงูที่กำลังตามล่าเหยื่อ แต่ก็อ่อนโยนราวกับจะพันรอบแขนของเขา และกันกำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต
ขอขอบคุณจากใจที่รับฟังผลงานสร้างสรรค์ของเรา หากชอบใจฝากกดติดตาม เพื่อได้รับฟังเรื่องเล่าก่อนใคร กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้น้าชาได้มีกำลังสร้างสรรค์ผลงานดีๆ มาออกนำเสนออีกต่อไปนะคะ